ตาเท้งพรรคส้มอืมเขาเสนอข้อแรกเลยเขาบอกว่าการทหารต้องใช้อาวุธในเป็นใช้แบบว่าจำเป็นใช้แบบว่าเหมาะสมแบบคือรวมๆแล้วอย่าใช้อาวุธเยอะให้ใช้แบบจำเป็นไม่ต้องไปยุ่งคือสภาพพวกคุณน่ะคุณไม่เอื้อกองทัพอยู่แล้วดีแล้วที่คุณไม่ได้เป็นรัฐบาลน่ะเออถ้าคุณเป็นรัฐบาลคุณก็คงจะให้กองซะกองทัพยิงหนังกระติกละมั้งสภาพพวกคุณเขาบอกว่าเออเขาเสนอเอ่อข้อคิดว่ากองทัพให้ใช้แต่เอ่ออุปกรณ์อาวุธแต่ที่จำเป็นแล้วยังไงมันยิงเราเราต้องยิงมันกลับด้วยแบบลูกหนังกระติกเหรออย่าไปยุ่งเด็กหัวเท่ากำปั้นคุณไม่ผ่านจริงๆคุณไม่ผ่านน้ำท่วมยังไม่ได้ข้าวกล่องจากคุณเลยเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเหตุบ้านการเมืองเสนอต้มควายหลอกส้มมาได้นะคะเออให้ไปโพสต์เยอะๆเสนอเมืองนอกเยอะๆกระทรวงต่างประเทศเขาก็ทำอยู่ชีวิตของทหารชีวิตของประเทศไทยอธิปไตยไทยไม่ได้ขึ้นอยู่อยู่กับการทูตอย่างเดียวมันอยู่กับการปกป้องอธิปไตยชาติด้วยถ้าไม่มีทหารและถ้ามันลุกลามเข้ามาจะทำยังไงพวกคุณน่ะเอาแต่เอกสารเอาแต่โพสต์อีพวกเก่งโซเชียลเออนะคะจะเอาแต่ให้เพื่อนบ้านมามายุ่งไปลากใครมาอีกกับไปลากทำลากอันวามาเหรอมันช่วยอะไรได้อ่ะมันเรียกไปคุยไปเซ็นจับมือกันแล้วเป็นไงจับมือคนไทยขาขาดจับมือทหารเสียชีวิตฮะเออเสนอมาแต่ละอย่างนี่จะมาโลกสวยเลยเออเขาบอกว่าเขาเขาแถลงเขาบอกว่าเงื่อนไขที่เขาเสนอเนี่ยให้ใช้อาวุธแต่จำเป็นไปยุ่งอะไรกับกองทัพอ่ะกองทัพเนี่ยจริงๆแล้วไม่ควรยุ่งกับการเมืองเขาไม่ยุ่งกับการเมืองอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเออเขาก็ฟังผู้นำประเทศพอนายกบอกว่าสั่งลุยมันบอกว่านายกชาตินิยมอีกลุยหาเสียงเอาใจเพราะว่าทำงานผิดพลาดน้ำท่วมมึงอะไรก็โยงมาการเมืองหมดแล้วพวกคุณน่ะฮะให้มันแยกออกจากการเมืองบ้างเรื่องบางเรื่องอ่ะเออนะคะแล้วก็บอกว่าให้ปราบสแกมเมอร์ควบคู่กันไปอะไรเขาทำอยู่แล้วเออเขาทำอยู่แล้วเออตายกินเงินเดือนไปเถอะไปไปไปเดี๋ยวก็แสนเดี๋ยวก็แสนแล้วนะเดี๋ยวก็แสนเดี๋ยวก็ยุบสภาให้ใจเย็นๆและรัฐธรรมนูญนะนะประชาชนก็ไม่เห็นด้วยหรอกเสียเงินอีกสามสี่ห้าหกพันล้านนะใครจ่ายใครจ่ายแต่ละเรื่องสภาพพรรคส้ม